เจริญพรศรัทธาญาติโยม ทุกคนทุกท่าน มื้อนี้อาตมาเนาะก็มีข่าวดีมาบอก รู้สึกว่าดีใจ อ่าที่อาตมาจะได้รับโล่หนึ่งแสนซับ อ่าก็ญ้อนออกตนญาติโยมเนาะที่ติดตาม ฟังธรรมะหรือว่าฟังเทศน์แลมาตลอด ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆสำหรับทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ขอบใจพระครูบาอาจารย์เนาะทุกอาทุกองค์ อ่าที่ได้อัดเทศน์สู่ญาติสู่โยมฟังเป็นการเผยแผ่ธรรมะอีกแบบหนึ่งเออเพราะว่าคนเฮานี่เนาะมีผู้มักแล้วก็ผู้บ่มักเนาะมีผู้ฮักก็มีผู้ซังเออแล้วแต่เฮาสิเลือกเอาแบบใดเนาะเออเปรียบเหมือนกับการกินนี่แหละเนาะอาหารนี่นะเฮาสิมักแบบใดเลือกแบบใดเอ้ามาเบิ่งนำกันเนาะว่าโล่หนึ่งแสนซับเป็นจั่งใดถือว่าเป็นพระองค์ที่สองเนาะที่ว่าได้โล่ YouTube เนาะที่เป็นพระสงฆ์ประเทศลาวเนาะอ่านี่ นี่คือโล่หนึ่งแสนซับสุดท้ายโยมโล่หนึ่งแสนซับอันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายเด้ออ่าทุกคนทุกท่านครั้งแรกที่ได้จับสุดท้ายโยมเนาะบ่เคยจับจักเทื่อเลยเอ่อบ่เคยจับจักเทื่อว่าเป็นจังไดโล่เป็นจังไดเนาะก็ถือว่าเป็นกำลังจิตกำลังใจเนาะเอ่อเอิ้นว่าเฮาได้เฮ็ดมันไปว่าซั่นซะเฮ็ดในสิ่งที่ดีหั้นแหละคนเฮาเนาะเฮ็ดอะไรก็แล้วแต่ขอให้อยู่ในสิ่งที่ดีเนาะเออบ่ไปอิจฉาคนอื่นแล้วก็บ่บ่ไปบังเบียดคนอื่นก็พอแล้วเนาะชีวิตมันบ่แน่นอนท่านอายุเนาะอ่าอายุคนอยู่บ่ฮอดร้อยปีหรอกเอออิจฉากันเฮ็ดหยังเนาะเออเฮ็ดในสิ่งที่มันดีก็พอแล้ว ความสุขนี่มีอยู่ทุกบ่อนทุกที่เนาะเอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะครั้งแรกที่อาตมาสิเปิดโลกให้เบิ่งเนาะเปิดโลกให้เบิ่งหนึ่งแสนซับอ่าว่าเป็นจั่งใดเอ่อถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้จับที่ท่านโยมเนาะก็รู้สึกว่าดีใจหั้นล่ะแล้วก็ขอบคุณขอบใจพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกอาทุกองค์นะเด้ออ่าที่ว่ามีส่วนร่วมในการอัดเทศน์เนาะขอบคุณขอบใจหลายๆแล้วก็ญาติโยมทุกคนทุกท่านแหละที่ตามโดยเฉพาะญาติโยมทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวทั่วทุกท้องอ่าท้องถิ่นเนาะอ่าทุกประเทศก็ได้เนาะที่ว่าติดตามเดี๋ยวมาแกะกันเลยเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะคือว่าครั้งแรกได้สิแกะทางโยมเนาะอืมแกะจะได้บ่นี่ <laughs> โอ้ยวิธีแกะนี่ อ่ะสิลองแกะให้เบิ่งเนาะ อันนี้โล่นี่ อ่าเว้าสู่ฟังอีกหน่อยหนึ่งเนาะท่านโยมเนาะโล่นี่ไล่ในภายในเจ็ดวันเนาะส่งมาจากอเมริกาได้ ส่งมาจากสหรัฐอเมริกาเนาะ เอ่อถือว่าสำหรับผู้ที่ เฮ็ด YouTube เนาะเออหรือว่าอันนี้ก็แล้วแต่เฮ็ดเฮ็ดไปเนาะก็หวังว่าสิบ่เสียหายดอกเนาะสถานโยมเนาะเฮ็ดในสิ่งที่มันดีว่าซั่นซะอันนี้ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งได้เนาะ กำลังใจอีกอย่างหนึ่งเนาะ เออได้ส่งมาจาก อเมริกาไปได้นี่เนาะ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะเป็นอะไร <laughs> รู้สึกว่าดีใจท่านโยมดีใจที่ว่าครั้งแรกที่ได้จับเนาะเห็นแต่เขาจับโหลหนึ่งแสนซับเป็นจังได เออหาตามาก็ได้เด้หนึ่ง หนึ่งแสนซับ มุ่งหน้าฝากติดตามต่อไปเนาะเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเนาะ แกะบ่ได้ท่านโยม ตื่นเต้นเนาะซึ่งว่าตื่นเต้นหลาย <laughs> นะฮะ คนเฮามันก็ มีหลายอย่างเนาะที่น่าเรียนรู้ท่านโยมเนาะเออน่าเรียนรู้เพราะว่าช่วงนี้ก็ มีแต่คน เบิ่ง ในทางลบหลาย อ่าพระสงฆ์ในปัจจุบันเฮาเนาะคือเห็นข่าวไทยก็หลายเนาะ แต่ก็บ่ได้ รวมหมดเนาะอันใดมันดี ก็เฮ็ดไปทางอยู่เนาะอ่าอะไรเฮามีความสุขก็เฮ็ดไปบ่ต้องไปว่าเออผู้นั้นดีบ่ดีเนาะเออขอแต่ว่าเฮ็ด คนเฮานี่อย่าสิอิจฉากันหลายก็บ่ดีเนาะเออบ่ดีได้ อ่าอยู่เฮ็ดจั่งใดให้มีความสุขอยู่ไป คนอื่นเฮาบ่อิจฉาคนอื่นคนอื่นก็บ่อิจฉาเฮาเนาะอ่าเฮาบ่เบียดคนอื่นมันทางอยู่เนาะ ฉะนั้นแล้วเฮาบ่ต้องมาเบียดคนอื่นเขาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเรื่องของเขาเนาะเออขอแต่บ่กระทบกระเทือนทาง ชีวิตเฮาและครอบครัวเฮาก็พอแล้วอืมชีวิตสิเอาหยังหลาย เกิดมาชาติเดียว เฮ็ดไปให้มีความสุขก็เฮ็ดไปแล้วจะทานอยู่เอ้ยเนาะ ทุกคนก็เกิดมานี่ก็บ่มีไผดอกอยากทุกข์จะทานอยู่เนาะ อยากร่ำอยากรวย หมด อยากร่ำอยากรวยหมดทุกคนจะทานโยมเออ บ่มีไผดอกต้องการ ความทุกข์เนาะเออแต่เฮามันเลือกเกิดบ่ได้เนาะท่านโยมเนาะ เลือกเกิดบ่ได้แต่ว่าเลือกที่จะเดินเส้นทางได้เนาะเลือกที่จะเดินเส้นทางได้ เฮาสิไปทางไหนเนาะท่านโยมเนาะ โอ้ยแก้ยากเนาะ <laughs> โอ้ยแก้ยากเว้ยท่านโยม โอ้ยจับขังเลย นี่จับสดๆซื่อๆนี่จับข้างในเนาะ อืมครั้งแรกครั้งแรกเดี๋ยวจับให้เบิ่งเนาะท่านโยม ເອົາ ໄກ່สิได้เบิ่งกันจะทานโยมเนาะ กำลังแกะอยู่ตอนนี้ หลายขั้นตอนอยู่เนาะ เพิ่นติดไป โอ้ ติดเหนียบแน่นอยู่เนาะ ความสุขมีอยู่ทุกบ่อนทุกที่ นี่ถือว่าขนาดมันเตรียมเตรียมสิแกะทางอยู่ โอ้โห โอ้ทวีตมันจะได้คู่มือทางอยู่เนาะทวีตเนาะนี่ คู่มือ คู่มือเนาะทวีต จะอ่านมาจะได้เลยคันว่า คุณจำผู้ติดตามแรกของคุณได้ไหมผู้ติดตาม คนที่ร้อยล่ะ แล้วผู้ติดตามคนที่พันล่ะเห็นไหม คุณต้องจำได้แน่ๆและเรารู้ว่าคุณจะต้องจำผู้ติดตาม คนที่แสนได้อย่างแน่นอนว่าโอ้แฟนอาจจะพบช่องของคุณ หลายอย่างเนาะ อ่า ก็ไปแก้ที่ไปทางนี่ทางนี้ จะเห็นเนาะทางบินเนาะ โอ้ตื่นเต้นไปทางนี้ นี่ที่ตามมาก็เป็นอย่างนี้นะทางนี้ นี่ จะมีสามเนาะแต่ว่าถ้า ขั้นในโล โลทองเนาะคือโอเคเนาะ โลเพชรอยู่ไหมมีโลเพชรมีสาม อ่า คือว่า มันจะ แผ่มแผ่ม เหลือมเลยเว้ย เหลือมไปเหลือมเนาะทานอยู่เนาะเหลือมไปเหลือมเลย นี่โล YouTube ทานอยู่โล YouTube นี่ มีซื้อแต่ว่าพอไหมเนาะ นี่โล YouTube หนึ่ง อ่าหนึ่งแสนซับเนาะโอ้เหลือมไปเหลือมเนาะ หนึ่งแสนซับรางวัลของตาเฮ็ด YouTube พาโยม หนึ่งแสนซับ เอาถือว่า ให้เบิ่งเนาะท่านโยมเนาะ เออ ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อนำเพื่อนครูบาอาจารย์ แล้วก็เอาต้นญาติโยมที่ติดตาม ฟังมาตลอดเนาะ อ่าช่วยเป็นกำลังใจ ในการ เขาฟังเทศน์ฟังธรรมเห็นอะไรอาตมาให้ถ่ายเบิ่งเนาะ อืมถ่ายให้เบิ่ง อันนี้คือโลก YouTube เป็นพระสงฆ์ ถ้าอยู่ในประเทศลาวถือว่าอยู่องค์เป็นองค์แรกเนาะถ้าว่าบ่นับพระอาจารย์นันทนากร พระอาจารย์นันทนากรก็เป็นคนลาวเนาะองค์ เป็นคนประเทศลาวเฮาแต่ว่าอยู่เป็นอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ได้โลน เป็นองค์ทำอิฐนี่องค์ที่สอง สำหรับองค์อยู่ลาวเนาะ พระสงฆ์เฮาเออที่ว่าทุกคนก็เฮ็ดหมดหั่นล่ะแต่ว่า เฮ็ดในสิ่งที่ดีทางโยมเนาะก็คือเอาธรรมะลงต่างๆนั่นแหละจังว่าสิบ่ผิดหยังหรอกเนาะเออแต่ว่าบางคนก็ว่า อ่าจับผิดก็มีเนาะเออมันอะไรมันมีหลายคนเฮามีแต่คนฮักและคนซังก็เป็นธรรมดา มีผู้มักแล้วก็ผู้บ่มักเนาะอ่าก็แล้วแต่ทางโยมเนาะ เออคนเฮามักบ่คือกันเด้ เออคนเฮานี่ถ้าเฮ็ดดี กับคนอื่นคนอื่นก็เฮ็ดดีกับเฮาหั่นแหละเออขอแต่ว่าบ่ไปเบียดเบียนคนอื่นบ่ไปอาฆาตคนอื่นก่อนเนาะ ถ้าคนใดนะไปอาฆาตคนอื่นก่อนเนาะอิจฉาคนอื่นก่อนสินะ เจอว่านำภัยมาแก่เฮาได้เออมาแก่ครอบครัวเฮาตัวอย่างว่า สร้าง ความเกลียดแค้นให้คนอื่นเนาะคนอื่นก็บ่ยอมไปได้ท่านโยม อ่าคนอื่นนี่แฮ่ง พยายามที่จะเอาคืนว่าซั่นซะ อ่าตัวอย่างว่าโอ้ อยากจูดเฮือนถิ่มบ่สิได้แต่เฮามีการอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกัน ฉะนั้นแล้วเนาะแนะนำว่าอยากบ่ให้มีความอาฆาตซึ่งกันและกันท่านโยมเนาะให้มีความดีต่อกันเฮ็ดหยังไงเฮ็ดดีต่อกันนั่นแหละ มีความหมอบอารีเนี่ยคนเฮานี่สำคัญคือยิ้มเนาะเออฮักแพงกันดีกว่าสร้างกันคนเฮานี่ เกิดมาชาติเดียวคืออาตมาว่าแหละเออเฮาบ่ฮู้ว่าชาติหน้าเฮาสิเป็นอิหยังเนาะเกิดเป็นหยังแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเฮ็ดดีเอาไว้เนาะเชื่อในสิ่งที่ดี เชื่อในเหตุในผลนะท่านโยมเนาะเชื่อในเหตุในผลความงามความดีของเฮาก็เชื่อในสิ่งที่เฮาเฮ็ดดีนั่นแหละเนาะ เพราะว่าคนเฮานี่มีทั้งดีและก็บ่ดีก็บ่ได้หมายความว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บ่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ ห้าสิบ ห้าสิบ แบบคนเฮาแหละเนาะเออบางครั้งคนเฮาบ่ฮู้เนาะ ถ้าเฮาให้ธรรมะให้ข้อคิดเขา เกิดสติปัญญา เขาสบายใจอันนี้ก็ดีก็ดีใจเนาะเอออันนี้นะ เบิ่งนำกันท่านโยมเนาะ เออเป็นครั้งแรกนะเป็นครั้งแรกแหกมัน เออที่ได้จับ โล่เนาะ <laughs> โล่ YouTube อีกองค์แรกนะซะที่ได้จับ อ่า หนึ่งแสนซับ ในการ สำหรับผู้ที่เฮ็ดเนาะ อ่า ผู้ที่เฮ็ด YouTube เนาะ YouTube ก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งเนาะ ที่สำหรับพระสงฆ์เฮาเป็นการเผยแผ่ เป็นการเผยแผ่ ธรรมะ บ่ว่าสิอยู่ในรูปแบบใดเนาะ ขอแต่ว่า เป็นสิ่งที่ดี หรือว่าเป็นประโยชน์แก่ออกตนญาติโยมเนาะ ขออุปโมทนาบุญนำมาหลายเด้อขนาดเด้อ เฮ็ดไปขนาดอันไหนมัน มันบ่ผิดต่อกฎหมาย ผิดต่อระเบียบบ้านเมือง ผิดต่อพระธรรมพระวินัยเกินไปเนาะ เฮาก็เฮ็ดไปอันนี้คือ คือเอา เพราะว่าโลกปัจจุบันนี้เนาะ มันมีหลายช่องทางที่ อ่า เผยแพร่เนาะ โดยเฉพาะโลกโซเชียลเนาะ อ่า ก็มีทั้งด้านดีและก็บ่ดีหั้นแหละ มันขึ้นกับเฮาซะท้ายเนาะ เนาะ มันขึ้นกับเฮา แล้วก็มันขึ้นกับผู้เบิ่งผู้ชม อ่า อันใดมันดีเฮาก็นำไปใช้ อันใดบ่ดี ก็บ่ควรนำไปใช้ซะโยมเนาะ เปรียบเหมือนเนี่ย ในครอบครัวเฮา อันใดมันดีก็เอานำมาใช้ในชีวิตครอบครัว บ่ว่าติญาติโยมสิเอาแต่สิ่งบ่ดีมาในมาใส่ครอบครัวแม่นบ่ล่ะ อ่า ทุกคนก็ต้องการความงามความดีหั้นล่ะ อ่า อันนี้เช่นเดียวกันกับทางญาติโยมเนาะ อันใดมันดี อ่า ก็เอานำไปใช้ในชีวิต มา มาปรับปรุงในชีวิตของตัวเอง เพราะว่าคนเฮานี่ คืออาตมาว่าใช้ดีหมดทุกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้ ใช้ชั่วหมดทุกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ มีทั้งดีและบ่ดี ก็เปรียบเหมือนว่ามีคนฮักแล้วก็มี มีคนชัง อ่า มีมืดมีแจ้งมีสว่างสินะศรัทธาโยม มันก็เป็นของธรรมดา เป็นกฎเกณฑ์ของ ของ ของโลก ที่เราเกิดมา ทุกคนเกิดมาโดยแล้วแต่มีกิเลสตัณหา เออ ศรัทธาโยมมีความอยากขนาดเนาะ เออ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ศรัทธาญาติโยมเด้อ ทุกคนทุกท่าน อ่า ในการสู้ชีวิต ในการลงชีวิตเนาะ เพราะว่าชีวิตมันเลือกเกิดบ่ได้แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาผู้ใดที่ เฮ็ดคลิปธรรมะ ก็ให้เฮ็ดเรื่อยๆครับนะ บ่ให้ท้อเนาะ เอ่อ เพื่อเผยแผ่ ธรรมะคำสอนผู้ที่มักฟังเนาะ เออ ก็ฟังกดติดตามไป อ่า เพื่อความสุขทางจิตทางใจ อ่า ความสุขก็มีอยู่ทุกบ่อน ทุกที่ เพราะว่าการเปรียบเหมือนการเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลน่ะก็มีอยู่ทุกบ่อนทุกที่เนาะ เออ ก็บ่ได้หมายความว่า เออ มาวัดก็สิได้บุญหมดทุกอย่างก็บ่แม่นเนาะ เฮ็ดกับพ่อกับแม่ เฮ็ดกับญาติพี่น้อง เฮ็ดกับคน อ่า ทุกข์คนยากก็ได้บุญหมด อ่า บุญคือความงามความดี บุญคือความสุขที่ท่านญาติโยมเนาะ เฮาเฮ็ดไปเฮามีความสุขนั่นคือบุญเนาะ เออ อาศัยได้ศรัทธาญาติโยมเนาะ เออ ความงามความดีของเฮาบ่คือกันเด้ เออ อันนี้ เบิ่งนำกันศรัทธาญาติโยมเนาะ เป็นกำลังใจให้ในการ ใช้ชีวิต เพราะว่าปัจจุบันนี้อิหยังก็ค่าครองชีพหยังก็แพงเมิด ศรัทธาโยมเป็นกำลังใจให้เนาะ เออ ให้ผ่านพ้นไปด้วยกัน โควิดก็ ก็ให้หายไปหั้นแหละเนาะ ให้หายไปในปีเก่า เดือนเก่า เอ่อ ปีใหม่มาแล้วให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เอาท้ายสุดเนาะ ก็ขอฝากไว้เด้อ ฝากติดตามเด้อญาติโยมเด้อ แล้วก็ขอให้พระครูบาอาจารย์เนาะ ผู้ใดยังบ่ทันติดตามก็ฝากติดตามเด้อเด้อ ก็ญาติโยมทุกคนทุกท่านเช่นเดียวกันเนาะ ญาติโยมเนาะ เอ่อ ก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube อาตมาก็ได้ เอ่อ เพื่อจะบ่พลาดในการฟังเทศน์ฟังธรรมอันใดที่ว่ามันงามอาตมาก็สิถ่ายให้เบิ่ง เอ่อ ให้เห็นนำกันเนาะ แล้วก็ท้ายสุด ก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ สุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีชัย มีความสุข มีความเจริญ อ่า บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังทำหยัง ก็ให้ประสบผลสำเร็จ คิดนึกสิ่งใดกระทำสิ่งใด ก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เงินไหลนองทองไหลมาเด้อทุกคนทุกท่าน เอาเจริญพร